สวัสดีครับ พบกับช่อง Arunee Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดหนามแดง ร้านของคุณพี่พงษ์วิทย์นะครับ ซุปเด็ด ซอสโดน ลูกชิ้นปัง ร้านนี้เป็นที่หนึ่งของย่านนี้ การันตีจากปากลูกค้าเองนะครับ ด้วยความอร่อยของลูกชิ้นปลาอรุณี น้ำซุปรสดี และเย็นตาโฟแสนอร่อย จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมร้านนี้ลูกค้าจึงแน่นตลอดเวลานะครับ ใครๆที่ผ่านมา เป็นอันต้องแวะเข้ามาอุดหนุนกัน
เพราะว่าจัดจ้านที่สุดในย่านนี้ครับ
อ่า <laughs>
ของเรามันอร่อยจริงอะครับ
เนี่ย
อ่าไม่ไม่รู้จะพูดอะไรไงเจ็บคออะ
ไม่ต้องพูดเยอะเนาะอืม เจ็บคอ
ใช่
พูดอะไรมากมายใช่ไหมคะ
อ่าก็ของเรามันอร่อยอะครับ
ครับ ตามนั้นแหละครับ ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอ เพราะแค่เห็นผมก็อยากกินจะแย่แล้วเหรอครับ
ฝากร้านด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวปลา ซุ้มหลังวัดหนามแดงครับ อร่อยเวอร์ ซุปเด็ดซอสโดนลูกชิ้นปั้น